ที่ผมเคยเตือนมาโดยตลอดผมเองไปเห็นกระตาตอวาฟของเอียรอมมาเลยเดินรอบกาบะฉันมาแล้วถ่ายทอดสด YouTube ถ่ายทอดสด Facebook บาปใหญ่ข้อที่สามสิบเจ็ดอัรริยะการโอ้อวดการโอ้อวดถือเป็นบาปใหญ่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงได้เล่าให้ฟังในอัลกุรอานเกี่ยวกับบรรดามุนาฟิกีนที่พระองค์อัลลอฮฺทรงกล่าวว่าบรรดาบุคคลเหล่านี้เขาพยายามจะโอ้อวดให้ทุกคนเห็นว่าเขาดีอย่างงู้นดีอย่างนี้โดยที่เขาเองทั้งๆที่เขาไม่เคยรำลึกถึงอัลลอฮ์เลยยกเว้นแค่เพียงเล็กน้อยเท่านั้นและอีกมีอีกหลายอายะห์พระองค์อัลลอฮ์ทรงได้กล่าวในอัลกุรอานว่าโอ้บรรดาผู้ซึ่งศรัทธาทั้งหลายครับพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ทำให้การซอดาเกาะห์การบริจาคทานของพวกท่านเป็นโมฆะด้วยกับการลำเลิกบุญคุณและการทำให้มันเกิดอันตรายกับผู้อื่นเช่นเช่นคนที่จ่ายทรัพย์สินของเขาเพื่อให้บรรดาผู้คนเห็นว่าเขาเนี่ยร่ำรวยเพื่อให้เห็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนร่ำรวยมีสร้างประโยชน์กับสังคมนั่นคือการโอ้อวดซึ่งอิสลามห้ามการโอ้อวดเพราะการโอ้อวดจะทำลายอามันอิบาดะห์ทุกอย่างให้พังสิ่งที่มันเห็นในยุคปัจจุบันที่ผมต้องเตือนทั้งในโซเชียลและนอกโซเชียลที่ผมเคยเตือนมาโดยตลอดนั่นก็คือการที่คนคนหนึ่งไปประกอบพิธีฮัจญ์หรืออุมเราะห์ผมเองไปเห็นกระตาตอวาฟของเอียรอมมาเลยเดินรอบกาบะฉันมาแล้วถ่ายทอดสด YouTube ถ่ายทอดสด Facebook เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าฉันมาแล้วเห็นรู้ว่าเออฉันเนี่ยได้โอกาสแล้วโชว์คนอื่นสุดท้ายอามันอิบาดะห์เป็นไงเป็นโมฆะได้นะครับ